ส่วนข่าวนี้ตามบลิว วรพลและเนย ปภาดาบินลัดฟ้ามาพบแฟนๆชาวใต้ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่จังหวัดสงขลาพร้อมมอบปฏิทินปีใหม่ให้แฟนๆถึงมือเลยค่ะซึ่งก็ได้รับการต้อนรับจากแฟนละครอย่างอบอุ่นทุกคนมารอรับปฏิทินด้วยรอยยิ้มที่สดใสและไม่ลืมสวมใส่หน้ากากอนามัยต่อแถวแบบเว้นระยะห่างเพื่อความปลอดภัยป้องกันไวรัสโควิด สิบเก้า ซึ่งทั้งบลิวและเนยบอกตรงกันว่าได้มีโอกาสมาเจอแฟนๆละครก็ชื่นใจมีความสุขยิ่งเห็นคนรับเปิดดูอย่างชื่นชมแค่นี้ก็ดีใจแล้วค่ะ
โอ้โหชาวหาดใหญ่นะมารอต่อคิวกันแน่นมาก
เยอะมากใช่เยอะมาก
เป็นไงคะวันนี้
ด้วยความที่เราเป็นคนที่นี่อยู่แล้ว
โอ้ยบ้านเกิด
ดีใจมาก
ค่ะ
นะอยากจะพูดใต้แต่ไม่มีใครพูดใต้กับเราเลย
เอาคุณพูดได้ค่ะคุณพูดได้
แรงใดกับผมผมคนหาดใหญ่ครับเอ
อ่าเราแจกปฏิทินกันไป
อ
สี่ร้อย กว่าชุด
รู้สึกดีใจมากเลยที่เขาแบบว่าใช่มารับปฏิทินจากเรานะครับเราก็เต็มใจที่จะส่งมอบให้ใช่
อบอุ่นเนาะ ใช่ ฝากติดตามผลงานของเราทั้งสองคนด้วยค่ะ
ใช่ครับผมเกาะรักกลหัวใจครับเราเดี๋ยวได้เล่นคู่กันแล้วอ่า
ใช่ค่ะตอนนี้ก็ถ่ายทำกันไปได้แบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเนาะ
ใช่เยอะละเยอะแล้วครับ
คาดว่าในในปีหน้าได้ชมกันแน่นอน
แน่นอน
อ่าอย่าเพิ่งเปลี่ยนไปไหน อยากดูละครย้อนหลัง พิมพ์เลย ดับเบิลยู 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 ดอท บักกะบู ดอท ที วี คลิปดี คลิกดู Bugaboo ที วี